ส้นเท้ามันแตกเห็นผลได้จริงชัดเจนแจ่มแจ้งติดทนทั้งวันเลย มันเลิศอะกิฟมันติดทนมาก ยาดม ฮัลโหลค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องแพรแพรพิชีอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ แพรตัดสินใจว่าจะมาทำคลิป favorite of the year 2022 ค่ะ นี่ให้ดูก่อนเป็นน้ำจิ้มนะคะทุกคนก็คือเต็มตะกร้านี้แล้วก็ยังมีกองกองรวมๆกันอยู่ที่พื้นอีก เพราะว่าใส่ตะกร้าไม่พอ เยอะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ปิ้ว ค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันที่สกินแคร์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป hair care แล้วก็เครื่องสำอางนะ เริ่มกันที่ตัวแรกของสกินแคร์นะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ Kiehl's Ultra Facial Cleanser คือโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ทุกคนมันจะไม่เหมือนโฟมล้างหน้าทั่วไปที่แบบตีฟองฟูแล้วพอล้างออกแล้วหน้าเอียดนะ คือไม่ใช่เลย คือน้องเป็นเนื้อเจลค่ะทุกคน แล้วจังหวะที่แบบเราถูๆไปบนหน้าคือมันรู้สึกนุ่มลื่นนุ่มหน้ามาก คือให้ feeling ตอนล้างก็คือดีมาก แล้วจังหวะล้างออกเสร็จอะก็คือหน้านุ่มมากจริง คือเหมือนน้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆจริง ๆนะคะ ทุกคน แล้วน้องไม่มีกลิ่นไม่มีสี คือสัมผัสได้เลยว่าอ่อนโยนกับผิวนะคะ ทุกคนคือเลิศมาก และตัวถัดไปนะคะของสกินแคร์ก็คือจะเป็นน้อง Essence น้ำตบตัวนี้ของ Fresh นะคะ เป็น Fresh Kombucha Facial Treatment Essence ตัวนี้เลยค่ะทุกคน คือ ชอบมากมากเลยนะคะทุกคน คือหลักๆเลยน้องไม่ใช่น้ำตบที่เหมือนแบบเป็นน้ำเหลวๆใสๆเหมือนเราเอาน้ำเปล่ามาตบหน้าเฉยๆอะแต่คือน้องให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ คือทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิวเยอะมาก และที่สำคัญกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นแบบเบาๆ เป็นกลิ่นชาๆ กลิ่นสดชื่นสดชื่น แล้วเวลาตบๆไปก็เย็นๆ หน้าหอมๆ อะไรเงี้ย คือ feeling ดีมาก เราก็เคลมว่า anti pollution ด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนก็คือเป็นตัวสกินแคร์ที่เคยพูดถึงแล้วนะ เป็นของดรจาตัวนี้นะคะ คือจริงๆมีตัวเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนจะเป็นขวดประมาณนี้นะ ซึ่งแบบแพรใช้หมดไปแล้ว ก็เลยเผลอทิ้งไปนะ ไม่ได้เก็บให้ทุกคนดู แต่จะบอกว่าชอบของเขาทั้งลายเลยนะคะ ทั้ง line ceramide เลย คือใช้ด้วยกันแล้วเลิศมาก คือให้ความชุ่มชื้นแบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พอใช้เสร็จพอน้องซึมเข้าผิวแล้วแบบผิวนุ่มเด้งมาก เอาอยู่ในอากาศหนาวด้วยนะคะ ทุกคน โดยเฉพาะน้องครีม เข้มข้นเจ้มจนสุดๆไปเลยนะคะ และตัวสุดท้ายของครีมนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ CeraVe Moisturizing Cream ตัวนี้นะคะ คืออันนี้แพรคิดว่าเป็นครีมอเนกประสงค์นะ ประมาณว่าใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ คือตอนแรกแพรก็เอามาใช้กับหน้า ซึ่งน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะ คือให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่ว่าหลังๆรู้สึกว่า ตัวแล้วก็ส้นเท้ามันแตกทุกคนคือ
คืออากาศมันเย็นขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วก็แบบสักพักมันไปแบบอุณหภูมิลบแล้วแบบ-2 -3 -4อะไรเงี้ย แล้วแบบส้นเท้าทนไม่ไหวแล้ว ส้นเท้าแตกกระเจิดกระเจิงแล้วเจ็บมาก คือแพรมองไปรอบๆห้องแล้วคือไม่เจอโลชั่นตัวไหนที่รู้สึกว่าเข้มข้นเท่าตัวนี้ แล้วแพรก็ยังไม่ได้มีแบบครีมทาส้นเท้าแบบโดยเฉพาะ get ไหมทุกคน แพรรู้สึกว่าเออลองหน่อยวะ ลองเอาตัว CeraVe ตัวเนี้ยมาทาส้นเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าทับแล้วก็นอนไปอะไรเงี้ย ข้ามคืนอะไรเงี้ย
เห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยเว้ย ตื่นเช้ามาคือส้นเท้านุ่มเลย คือความเจ็บความแตกอะไรค่ะ คือหายไปแบบเกิน 50% อะ แล้วคือแพรก็ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีปัญหาของส้นเท้าแตกอีกต่อไป เลิศ คือก็ต้องขอโทษ CeraVe ด้วย คืออาจจะใช้ผิดจุดประสงค์นิดนึงนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าดีจริง คือเรื่องของความเข้มข้นให้ความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย เลิศ แล้วราคาน้องถูกมาก ให้ airtime น้องเยอะนิดนึง เพราะว่าน้องได้ช่วยชีวิตเราในเรื่องของส้นเท้าแตก จริงๆ มาต่อกันที่ eye cream นะคะ ซึ่งเป็น eye cream ตัวแรกในชีวิตที่รู้สึกว่า ใช้แล้วไม่แสบตาเลย คือบาง eye cream ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเคืองอะทุกคน get ไหม แต่เนี้ยไม่เคือง อ่อนโยน แล้วแบบชุ่มชื้นจริงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น eye cream ของซานะนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรอะเหมือนมีทั้งให้ความชุ่มชื้น whitening แล้วก็ anti aging อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แพรว่าแพรซื้อมาเป็น anti aging เลยนะคะทุกคน เพราะว่า ก็มันก็จะได้แบบช่วยเรื่องรอยริ้วรอยอะไรของเรานะ ต่อมาจะเป็นมาสก์หน้านะคะ มี 2 แบบ อันแรกก่อนเนาะก็คือจะเป็นsleeping mask นะคะ คือทาปุ๊บนอนไปเลย แล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็คืออ๋อหน้าดีเลยอะไรอย่างนี้ Dr. Jessica Pear นะ Sleep Pear Ampoule in Mask ตัวนี้นะคะทุกคน
อันนี้เป็นกระปุกจิ๋วนะ คือแพรได้แถมมาตอนที่เหมือนซื้อ ตัว Dr. Jessica Pear Gel Cream ตัวนั้นนะคะ
ก็คือได้อันนี้มาลองแล้วแบบ ชอบมาก ชอบมากๆจริงๆ คือเป็นมาสก์ตัวแรกที่เห็นผลทางด้านของการปลอบประโลมแล้วก็ลดสิว จริงๆ พูดจริงไม่จ้อจี้นะคะทุกคนคือน้องเป็นเนื้อเจลแบบนี้ นี่เห็นปะ คือใช้จะหมดแล้วแหละ คือควักจนจะหมดแล้วแหละ วันไหนที่รู้สึกว่าเอ้ย ตุยตุยเจ็บเจ็บตรงนี้เหมือนแบบสิวจะขึ้น หรือถ้าขึ้นมาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ย โบกน้องคนนี้ข้ามคืนไปเลยจ้ะ ตอนเช้าดีขึ้นจริง คืออย่างน้อยถ้าไม่หายไปเลย มันก็จะเหมือนลดความอักเสบลงอะน้องก็จะหายไปในเร็ววันนะคะทุกคน คือดีจริง แล้วเรื่องของความชุ่มชื้นก็ช่วยด้วย และมาสก์อีกอันนึงที่ชอบนะคะทุกคน ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องมาสก์หน้าของ Foreo นะคะ Foreo UFO นะคะ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะ คือแพรก็ได้มานะคะ
ตอนแรกก็แบบ แอบจะแบบสงสัยในใจว่าแบบโอ้มันจะดีหรอคือแบบมันแพงมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบพอใช้ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ คือมันให้ feeling ที่ดีในการนวดหน้า มันทำให้เราสามารถนวดหน้าได้ในระยะเวลาแค่1นาทีครึ่ง หรือใครไม่พอใจอยาก repeat ก็ repeat ได้เลยจะเอาแบบเท่าที่แบบสบายใจได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็มีแบบสูตรมาสก์หน้าให้เลือกเยอะมากแบบตรงกับความต้องการของเราอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกสนุกแล้วก็สามารถ adapt กับผิวหน้าได้ในแต่ละช่วงเวลาอะไรเงี้ย มาสก์หน้าที่แพรชอบใช้กับน้องคนนี้มากสุดนะคะ ก็คือสูตรนี้ค่ะทุกคน สูตร Call It a Night ตัวนี้นะคะ น้องห่านร้อง <laughs> โอเค เราจะไม่สนใจเสียงห่านนะคะทุกคน นี่นะคะคือสูตรมาร์กหน้าที่แพรชอบใช้คู่กับน้องโฟลิโอมากที่สุดนะคะ คือน้องเป็นสูตรเหมือนสูตร basic ของเขานะ ราคาก็ค่อนข้างจะถูกนะคะ แล้วก็จับต้องได้ มันให้ feeling ที่ดีในการมาร์กหน้า แพรรู้สึกว่ามันแบบก็ anti aging ด้วย แล้วก็แบบสดชื่นด้วย กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือดีไปหมดเลยนะคะ จังหวะแบบมาร์กหน้าตอนกลางคืนอะไรเงี้ย วันไหนที่รู้สึกว่าอยากจะดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าปกตินิดนึงก็จะหยิบ คู่นี้มาใช้นะคะทุกคน และต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยของสกินแคร์ก็คือครีมกันแดดค่ะทุกคน Biore UV Aqua Rich Aqua Protect Lotion นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ต้องเขย่านะทุกคนเนี่ย เขย่าจนกว่าจะได้ยินเสียง แล้วก็น้องก็จะเป็นเหมือนน้ำตบกันแดดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่โดยส่วนตัวแพรก็ไม่ได้ใช้มันตบหรอก แต่ก็ทาปกติไปนะคะ แต่ที่ชอบเพราะว่าน้องแบบ บางเบามาก กลิ่นหอมอ่อนๆ สดชื่นผิวดีนะคะทุกคน ก็มันก็คือให้ feeling คล้ายๆน้ำตบอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เป็นคราบ ไม่มีปัญหากับการแต่งหน้าต่อเลย มันก็กันแดดได้ดีด้วยเพราะว่ามัน SPF 50บวก PA 4บวกไปเลย ค่ะ มาต่อกันที่ Hair Care นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมหนังศีรษะต่างๆ ที่แพรชอบในปีที่ผ่านมานะคะทุกคน
เป็นคนที่หนังศีรษะมันนะคะ ทุกคนมันค่อนข้างง่ายเลย คือถ้าไม่ได้สระผมทุกวันอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีปัญหาว่าแบบคันๆหนังศีรษะ แต่ว่าตรงปลายเส้นผมแก คือแห้งกรอบมาก น่าจะเป็นเพราะว่าแบบที่ผ่านมาค่อนข้างแบบย้อมผมเยอะนะคะ ทุกคนมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยดีนะสภาพตรงปลายนะคะ ทุกคน และที่ผ่านมาก็ได้มีปัญหาผมร่วงด้วยนะคะ ที่เคยบอกว่า มันร่วงหนักมากจริง คือขนาดสระผมทุกวันน่ะ ปริมาณเส้นผมที่ร่วงต่อวันน่ะ ก็เป็นกำแล้วอะคือก็ไม่เข้าใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เป็นเพราะความเครียด เป็นเพราะโดนความร้อนมากไป pollution หรือว่าอะไรนะคะ
แต่วันนี้นะคะแพรก็จะมานำเสนอ solution ที่ช่วยแก้ปัญหาผมร่วงของแพรได้จริงแล้วนะคะทุกคน นี่เลยทุกคนเป็นน้อง Kerastase Genesis ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นสำหรับคนผมมันนะ เพราะว่าจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ น้องช่วยลดปริมาณเส้นผมที่ร่วงต่อวันได้จริงค่ะทุกคน คือจากที่มาเป็นกอบเป็นกำอะเหลือแค่แบบประมาณ 10 เส้นอะไรเงี้ยต่อวันนะคะทุกคนคือ เลิศ perfect คือไม่เคยคิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่แบบ เห็นผลแบบชัดเจนขนาดนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะใช้น้องต่อไปเรื่อยๆ ถึงขั้นซื้อแบบ refill มาแล้วเลยนะคะเตรียมไว้เลยสำหรับหนังศีรษะก็คือเราแก้ปัญหาด้วยตัวนี้ไปแล้วถูกไหมแต่ความแห้งกรอบของปลายเส้นผมนะคะ เราก็จะมาแก้ปัญหาด้วยตัวนี้ค่ะทุกคน Kérastase เหมือนกัน อันนี้เป็นน้อง Kérastase Nutritive 8 Hour Magic Night Serum ตัวนี้นะคะทุกคน เป็นเซรั่มใช้ตอนกลางคืนนะ ใช้ตอนที่ผมหมาดๆอะไรเงี้ย แพรก็จะชโลมชโลมน้อง แล้วก็นอน ตื่นมาตอนเช้าผมดีเลย แกคือนิ่มเลยเนี่ย
คือตอนที่ใส่น้องใหม่ๆแล้วแบบเป่าผมแห้งจับๆดูอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่า ผมนุ่มผมนิ่มอะไรเงี้ยแต่พอนอนข้ามคืนแล้วมาจับตอนเช้าอะ รู้สึกได้จริงว่ามันนุ่มขึ้นแก
อันนี้คือฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองนะ ฉันว่ามันจริงนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วย I love เป็นลูกรักสองตัว Kérastase ที่ชอบมาก เพราะว่าเห็นผลได้จริงชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะทุกคน คิดว่าเข้าไทยแล้วนะคะ ใครมีปัญหาเหมือนกันก็ไปลองดูกันได้นะคะ และสิ่งสุดท้ายนะคะสำหรับ Hair Care นะคะทุกคนก็คือหวีอันนี้ค่ะทุกคน เป็นหวีจากยี่ห้อเยานะคะ อันนี้แพรซื้อมาจากที่ไทยนะหนึ่งเลยน้องขนาดเล็กสำหรับพกพาสะดวกมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นรุ่นที่แบบที่เป็นหูหมีแบบนี้อะทุกคน น่าจะเป็นของเด็ก <laughs> แต่ว่าเราก็ชอบมากนะคะ น่ารักด้วยเวลาใช้ก็รู้สึกแบบ หมีอะไรอย่างเงี้ย และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขานะก็คือเขาเป็นรูๆแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเคยประสบปัญหาว่าเส้นผมมันไปติดในหวีแล้วเราเอาออกไม่ได้ปะหวีส่วนใหญ่คือมันจะทึบแล้วเราก็ต้องใช้อะไรไปแงะออกมา ทุกคน get ปะเส้นผมอะถ้าจะเอาให้หมดอะแต่อันนี้ไม่ต้องเว้ยแก คือมันมีรู มันทำให้เราสามารถร่วงไปหยิบเส้นผมออกมาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ก็คือหวีสะอาดไม่มีเส้นผมติดเลยทำความสะอาดง่ายมาก ล้างน้ำได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็แบบหวีดีหวีลื่นสำหรับคนผมพันกัน อันนี้ก็คือสามารถ แกะปมพันกันของผมคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ และต่อมานะคะก็คือจะเป็นสครับผิวกันบ้างค่ะ เพิ่งได้ลองตอนที่มาที่อังกฤษนะคะ ทุกคนแล้วติดใจชอบมากนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะทุกคน exfoliating body scrub ของ Dove นะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์แบบพวกอาบน้ำแล้วก็สครับผิวของ Dove วางขายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาดีมาก แล้วคุณภาพก็คือเกินราคาไปมากนะคะ ทุกคนคือนี่ให้ดูข้างในน้องจะเป็นสครับแบบนี้นะคะ เนื้อสครับดีมาก feel สครับเกลือทุกคนก็คือค่อนข้างเล็กนะคะ ทุกคนทำให้รู้สึกว่าไม่บาดผิวหนึ่งเลย แล้วก็สามารถถูไปเท่าที่เราอยากถูเลยนะคะ ทุกคนก็คือมันไม่ละลายหายไปแน่นอนนะคะ แกคือล้างออกแล้วรู้สึกผิวลื่น ผิวนุ่ม สะอาดโอ้ยคือถ้ามีที่ไทยก็อยากให้ไปลองกันมากๆเลย แต่ว่าก็สำหรับเราชาว ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยละกันนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยจริงๆจ้า และต่อมานะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น hand cream บ้างนะ พอมาที่นี่นะคะ รู้สึกว่ามันจำเป็นมาก คือด้วยอากาศที่แบบมันหนาวอะถ้าไม่ทาก็คือแตกไปหมดเลย ยิ่งเราเป็นคนชอบล้างมือด้วย <laughs> ล้างมือเก่งนะคะในจุดนี้ แนะนำเป็น hand cream อันนี้เลยค่ะทุกคนนี่ The Body Shop อะเขาจะมีเหมือน hand cream หลายหลายระดับความเข้มข้นเนาะ อันที่ขายที่ไทยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นหลอดที่เหมือนเป็นฟอยล์ๆ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แพรแนะนำนะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ได้ที่ไทยด้วย คือน้องเป็น hand cream เนื้อเจล ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
คือแพรมีปัญหาอยู่แล้วว่าถ้าจะใช้ hand cream เนื้อหนักๆอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าไม่สบายมือหนักมือแล้วเหงื่อจะออกมือคือบ่ได้เลยอะขนลุกอะทุกคน get ว่าไม่ได้เลยคือ
ต้องเป็น hand cream ที่ซึมไวบางเบาเท่านั้นเลยสำหรับแพรนะคะ และตัวนี้ทำได้บางเบาด้วยซึมไวด้วย แต่ให้ความชุ่มชื้นด้วยคือ มันเลิศอะกิฟดูจากอันนี้ได้เลยว่าใช้จริงนะคะทุกคน <laughs> คือหลอดแบบ บีบกันจนหยดสุดท้ายจริงๆนะคะ ชอบมาก แต่ถ้าสำหรับใครที่อยู่เมืองนอกอะอยู่เมืองนอกรู้สึกว่าความชุ่มชื้นแค่นี้ไม่พอหรอกกิฟ แนะนำ <laughs> ไปหยิบมา เมื่อกี้ลืมหยิบมาใกล้ๆนะคะ ก็คือแนะนำเป็นสูตรนี้ค่ะ คือของ The Body Shop เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเป็นสูตรที่เจ้มจนที่สุดของเขานะคะ ก็คือมันเขียนเลยว่า 96 ชั่วโมง Nourishing Moisture นะคะ ให้ความชุ่มชื้นกันไปเลย 96 ชั่วโมง สมมติว่าแบบไปประเทศอากาศหนาว หรือว่าอยู่ในช่วงอากาศหนาว ตัวนี้จะดีมาก เพราะอากาศมันหนาวเนาะ ความเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี คือเหมือนน้องก็จะซึมๆไปนะคะ ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะขนาดนั้น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีจริงๆ ต่อมานะคะที่อยากจะมาแนะนำเลยก็คือสบู่ล้างมือ <laughs> ตลกปะ คือถึงขั้นแนะนำสบู่ล้างมือแล้ว อันนี้คือแพรเจอที่อังกฤษนะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่า แต่คือมันหอมมากทุกคน มันคือตัวนี้เลยค่ะ ของยี่ห้อ Carex Carex หรือเปล่าอ่านยังไงไม่แน่ใจเลยนะคะ แต่เป็นรุ่นนี้นะ รุ่นที่เป็นน้อง Unicorn Magic ตัวนี้นะคะ คือตอนแรกที่ซื้อจาก packaging ล้วนๆเลย <laughs> คือดูดิทุกคนมันคือแบบเนื้อสบู่สีม่วงแบบพาสเทล แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็คือ colorful น่ารักมากก็เลยรู้สึกว่าโอ้ อยากจะมีอันนี้ไปแบบอยู่ที่อ่างล้างมืออะไรเงี้ย แต่พอใช้แล้วหอมมาก แกคือไม่เคยเจอสบู่ล้างมือที่ไหนหอมขนาดนี้เลยอะเป็นกลิ่นแบบหอมหอมหวานหวานขนมขนมนิดนึงอะแล้วคือเวลาล้างมือทุกครั้งจะมีความสุขมาก อันนี้เป็นขวดใหม่ยังไม่ได้แกะเลย คือใช้หมดมาแล้วประมาณแบบ 4-5 ขวดนะคะทุกคนเพราะว่าชอบมากจริงๆ และต่อมานะคะ จะเป็นน้ำหอมบ้างอ๋อก็มีน้ำหอมที่เป็น favorite ด้วยนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปที่เครื่องสำอางนะ น้ำหอมที่ชอบนะคะ นอกจากน้องBurberry Her Blossom ที่เคยชอบไปนะคะ ตัวที่อยู่ที่นี่แล้วใช้แบบเหมือนเพิ่งไปค้นพบมาแล้วก็ชอบเลยนะคะ ทุกคนก็คือ น้องคนนี้แก Jimmy Choo Blossom นะคะ EDP นะคะทุกคนนี่เลย คือสมมติว่าใครที่เคยชอบ Jimmy Choo ขวดส้มอะ แล้วมัน discon ไปหาไม่ได้แล้วอะแล้วอยากได้ตัวตายตัวแทนอะก็รู้สึกว่าตัวนี้ได้อยู่ คือรู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างคล้ายมาก จะเป็น fruity floral นะทุกคน หวานแต่ไม่หวานเลี่ยนหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็จะไม่ได้โตมากอะทุกคนจะเป็น feel แบบนักศึกษามหาลัย first jobber อะไรแบบเนี้ย ก็คือใช้ตัวนี้แล้วรอด หอมสดชื่นไม่ฉุนไม่มึนแน่นอนทุกคนคือเลิศมาก แล้วกลิ่นติดทนแบบ ติดทนทั้งวันเลยนะคะทุกคน <laughs> คือถ้าฉีดแล้วโดนผมแล้วแบบคืนนั้นไม่สระผมตื่นมาอีกวันนึงอะกลิ่นยังติดที่ผมอยู่ และต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่เครื่องสำอาง เครื่องสำอางกันแล้วนะคะทุกคนซึ่งมีอยู่น้อยนิดมากๆเลย น้อยมากที่ผ่านมาตลอดทั้งปี 2022 อะแพ้แต่งหน้าน้อยมาก คือหลักๆเลยนะคะ มีแค่เขียนคิ้ว ปัดคิ้ว แล้วก็ทาแก้มนิดนึง แล้วก็ทาปากจบออกจากบ้านแล้ว แป้งเปิ้งอะไรก็คือแทบไม่ทาด้วยเพราะว่าอะไรมันติดแมสไงเพื่อน เรามาเริ่มกันที่คิ้วก่อนเลยนะคะทุกคน ก็คือดินสอเขียนคิ้วที่ชอบที่สุด แล้วก็ยังชอบมาตลอด ยังไม่เคยมีใครมาโค่นล้มน้องได้นะคะ ก็คือ อันนี้เลยค่ะ Cosluxe Slim Brow Pencil ตัวนี้นะคะทุกคน คือแพรไม่มีของที่นี่เพราะว่าไอ้แท่งที่เอามาใช้หมดแล้ว <laughs> เอามา2แท่งก็คือใช้หมดทั้ง2แท่งแล้วนะคะ เพราะว่าน้องแบบหัวเล็กเขียนง่ายเขียนลื่น แบบเนื้อสีมันก็ออกมาง่ายด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นปริงทะเล เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันมีแบบน้อง spoolie brush ที่มาช่วยแบบปัดปัดอะคือแค่เขียนเขียนนิดเดียวปัดปัดคือ perfect แล้วว่าออกบ้านได้แล้วว่าคือดีไปหมดเลยนะคะ แล้วสีที่แพรชอบใช้ก็คือเป็นสี dark brown ไม่ก็สีลาเต้นะ ขึ้นอยู่กับผมในช่วงนั้นๆว่าสีอะไรนะคะทุกคน ผลิตภัณฑ์คิ้วอีกอันนึงที่ต้องใช้คู่กันนะคะ อันนี้มี <laughs> อันนี้เอามาด้วยนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ 4U2 Brow Coat ตัวนี้นะคะทุกคนที่ปัดคิ้วแบบใสจากยี่ห้อ 4U2 นะคะ อย่างแรกเลยที่ชอบคือน้องราคาน่ารักมากจำได้ว่าน่าจะ149หรืออะไรสักอย่างนะคะ ซื้อในวัตสันแล้วมีโปรบ่อยด้วยนะคะทุกคน น้องค่อนข้างทำให้ขนคิ้วตั้งได้ประมาณระดับกลาง คือไม่ได้แบบวู้ตั้งทั้งวัน แต่อันนี้คือพอปัดแล้วจะทำให้เห็นขนคิ้วที่เรียงตัวสวยได้อย่างชัดเจนขึ้นน่ะทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ถัดมานะคะ ก็จะเป็น brush on บ้าง ซึ่งแพรติดใช้ brush on ที่เป็นแบบครีมแบบน้ำมากกว่าแบบฝุ่นนะคะทุกคน รู้สึกว่ามันให้ความธรรมชาติมากกว่า ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย แต่ว่าไปวิ่งมาแล้วก็กินมะเขือเทศอะไรแบบนี้มากกว่า ตัวที่จะมาแนะนำเลยก็คือตัวนี้ค่ะ Benetint นะคะ จาก Benefit นั่นเองนะคะทุกคน ตอนแรกรู้สึกว่าแบบ น้องแบบไม่เห็นสีเกินไปหรือเปล่า แต่หลังๆใช้รู้สึกว่าเฮ้ยน้องธรรมชาติมากอะอุ๊ยแบตจะหมดแป๊บนึงนะ ค่ะทุกคนกลับมาแล้ว เมื่อกี้ไปเปลี่ยนแบตกล้องมานะคะ เพราะว่าถ่ายนานมากจนแบตกล้องหมดไปเลยนะคะทุกคน มาต่อกันที่น้อง Benetint ตัวนี้นะคะ ชอบมากทางด้านของความเป็นธรรมชาติของเขานะ คือเขาทาปากได้ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่แพรจะเอามาทาแก้มมากกว่า ต่อมานะคะ มีอายแชโดว์มาแนะนำ ต่อให้ไม่ค่อยแต่งหน้า แต่ถ้าวันไหนจะแต่ง ถ้าวันไหนรู้สึกว่าจะใช้อายแชโดว์ก็จะหยิบน้องคนนี้มานะคะทุกคน 3CE Mini Multi Eye Color Palette ตัวนี้นะคะ คือเนื่องด้วยเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหม การที่จะซื้อ palette ใหญ่ๆ มันก็แบบไม่ make sense เลยซื้อมาทำไมใช้ไม่หมดแน่นอนนะคะ ก็เลยซื้อเป็นแค่น้อง4ช่องตัวนี้มาค่ะทุกคน คือเป็นโทนที่แพทชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้ทุกหลุมเลยอะรู้สึกคุ้ม pigment แน่นอะอันนี้คือสี matte ของเขาเห็นปะ และอันนี้คือสีวิงวิง แก คือต้องพูดอะไรกันอีกในเรื่องของ pigment นะคะ 3CE เขาเลิศอยู่แล้วแหละ แล้วเกลี่ยง่าย ปกติแพรไม่มีแปรงอยู่แล้วนะ แพรก็จะใช้นิ้วแบบปึ๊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 บเลยอะเสร็จเร็วแล้วสวยเลยนะคะทุกคน คือชอบมาก มาค่ะ แล้วเราก็มาถึงอย่างสุดท้ายของเครื่องสำอางก็คือลิปสติกนะคะทุกคน ก็คือเป็น category ที่มีเยอะที่สุดแล้ว ก็คือมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะทุกคน เยอะที่สุดแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าใช้ลิปสติกบ่อยที่สุดนะคะทุกคน เริ่มอย่างแรกก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นลิปบาล์มมีสีแล้วกันนะคะ Dior Lip Glow ตัวดีตัวเดิม ชอบเหมือนเดิมนะคะ แต่นี้เป็นสีใหม่ เป็นสี 012 Rosewood ชมพูตุ่นๆ โตขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังสดใสน่ารักอยู่ ความชุ่มชื้นเขาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมอยู่นะคะ อีก 2 ตัวนะคะ ก็คือจะเป็น lip tint 2ตัวนี้ค่ะทุกคน คือ 2 ตัวนี้มีความคล้ายกันมาก พูดเลยว่าสีคล้ายมากคือตัว Charlotte Tilbury ตัวนี้มันจะออกแดงกว่า Dior ก็จะไปทางส้มมากกว่านะคะ แดงตุ่นแล้วก็ส้มตุ่นนะคะ ที่ชอบมากๆนะคะ ทุกคนคือทั้งคู่เป็น lip tint ที่เนื้อบางเบา เหมือนเป็นเนื้อน้ำๆที่พอเราทาปุ๊บแล้วเราแบบอย่างเงี้ย แล้วมัน blend ไปกับริมฝีปากเราแบบเนียนเลยนะคะทุกคน แต่ข้อแตกต่างนิดเดียวเลยนะ ถ้าให้เลือกระหว่างตัวใดตัวหนึ่งเลยนะ แพรขอเลือก Charlotte ทุกคน เนื้อมันมีความนุ่มกว่า แล้วก็ blend แล้วไม่เป็นคราบมากกว่า Dior นิดหนึ่ง คือ Dior บางทีถ้าริมฝีปากแห้งมากๆอ่ะ อาจจะมีความเป็นคราบนิดๆ แต่ก็ไม่เยอะนะทุกคน คือก็ไม่เยอะนะ แต่เมื่อเทียบแล้วอะก็รู้สึกว่า Charlotte จะ blend ได้ดีกว่านะคะทุกคน ส่วนเรื่องของความติดทนอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าติดทนทั้งคู่ แต่ข้อเสียของ Charlotte นิดเดียวเลยนะ ทุกคนเห็นปลอกมันปะ มันลอก ไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะ เพิ่งซื้อ แต่เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าที่ไปโดนฝนมา แล้วแบบเปิดมาอีกทีอะ น้องลอกทุกคน แล้วมันไม่สวยเลยอะ คือแบบมันเศร้าอะ เห็นแล้วมันเศร้าอะ ทุกคนก็เอาเป็นว่าเตือนๆกันไว้ ถ้าใครไปซื้อน้องมาก็ต้องระวังนิดนึง อย่าให้น้องโดนน้ำเลยนะคะ แล้วพอจับๆอะ ทองก็ติดมือออกมา ก็ถ้าเรื่อง packaging อ่ะก็อาจจะเชียร์ Dior มากกว่า แต่ถ้าเรื่องเนื้อลิปอ่ะก็อาจจะให้คะแนน Charlotte มากกว่านิดนึงค่ะ อุ้ย แต่เอาเป็นว่ายังไงก็ชอบทั้งคู่นะทุกคน โอเค และอย่างสุดท้ายของ favorite of 2022 นะคะทุกคนก็คือ ยาดม <laughs> ยาดมหงไทยตัวนี้ค่ะ น้องยาดมกระปุกเขียวตัวนี้นะคะทุกคน จากการที่เป็นเจ้าแม่ยาดม ดมมาแล้วทุกยี่ห้อจริงๆ ก็ขอยกให้น้องคนนี้เป็นน้องที่หอมที่สุดค่ะ ยกให้จริงๆค่ะซิส มันหอมเย็นๆแล้วสดชื่นไม่ไหว ดีเหลือเกิน ข้อเสียเดียวของน้องคือน้องกระปุกโตอ่ะ คือมันพกพายากอะแต่เราก็ไม่ติดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มีกระเป๋าใบยักษ์ที่สามารถใส่ได้ทุกอย่าง <laughs> นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าก็ ขอจบท้าย favorite of 2022 ไปกับยาดมหงไทยตัวนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็น favorite ในปีที่แล้วของแพรทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ เพราะว่าก็คือคัดมาให้แบบเยอะมากๆเลย ก็หวังว่ามันจะแบบมีประโยชน์ ช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าสมมติว่ากำลังอยากลองของใหม่ว่าแก หรือว่าตัดสินใจจะซื้อตัวนี้มาตั้งนานแล้วแต่แบบจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะคะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ว้า